สวัสดีครับ ทุกคนกำลังรับฟังคลิปหลอนๆกับรายการโกสต์ โว๊ยนะครับ อยู่กับผมโยโว๊ยเช่นเคยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ เราจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์หลอนๆให้ทุกคนได้รับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องโกสต์ โว๊ยด้วยนะครับ ก็ให้เราเป็นเพื่อนร่วมทางของท่านนะครับ ในยามค่ำคืนเวลาเหงาๆเปิดโกสต์ โว๊ยฟังเวลาขับรถนะครับ จะได้มีเพื่อนร่วมทางไปกับท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราจะมีประสบการณ์หลอนๆมาเล่าและถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟังในค่ำคืนนี้นะครับ กับเรื่องราวของคุณเพชรนะครับ กับพ่อคุณเพชรที่ได้ไปทำงานที่ตะวันออกนะครับ จังหวัดไม่เอ่ยนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องคร่าวๆเป็นเรื่องเงินกฐินนะครับ ก็สวัสดีครับคุณเพชร
สวัสดีครับพี่โยครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้เจอคุณเพชรอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาถ่ายทอดเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องเงินกฐิน เรื่องราวมันเป็นยังไงมายังไง เดี๋ยวฝากคุณเพชรถ่ายทอดให้กับท่านผู้ฟังรับฟังกันละกันนะครับ
เรื่องนี้ผมจะสมมุติชื่อตัวละครนะครับ แล้วก็ผมอยากให้ผู้ฟังนะครับ
ครับ
อ่า ไม่ต้องไปว่าหรือตำหนิในการกระทำของใครนะครับ เพราะทุกคนในเรื่องนี้ได้รับผลกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
อยากให้ฟังเพื่อความบันเทิงนะครับผม
ครับ
ครับผม อ่า เรื่องนี้ก็ต้องย้อนไปเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ
ครับ
พ่อผมได้ทำงานรับเหมา อ่า กระจกอลูมิเนียมนะครับ และตอนนี้ก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดภาคตะวันออกจังหวัดหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ตอนนั้นก็มีเพื่อนของพ่อเนี่ยชื่อว่าลุงหนูแล้วกันนะครับ
ครับ
ลุงหนูแกเป็นเพื่อนของพ่อผมสมัยที่อยู่จังหวัดลพบุรีด้วยกันนะครับ อ่า ตอนนี้เขาก็ได้งานไปทำอยู่ที่ภาคตะวันออกนะครับ ทีนี้ก็ระหว่างที่พ่อผมไปรับเหมาอยู่ที่นั่นก็ได้ทำงานร่วมกันนะครับ
อืมครับ
ลุงหนูแกเป็นคนที่แบบใจสปอร์ตครับ
อืม
แบบเลี้ยงเต็มที่มีอะไรแจกหมดครับ เป็นคนที่ลูกน้องแล้วก็เพื่อนร่วมงานนี่ต่างกันรักใคร่นะครับ
อืม
แกเป็นคนที่อัธยาศัยดีครับ คือแบบพูดเก่ง คือ คือแบบเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะครับ
อืมครับ
อ่า ลุงหนูก็ได้งานมาชิ้นหนึ่งครับ ก็เลยให้พ่อผมไปทำ ก็คือ ไปทำหน้าต่างให้วัดวัดหนึ่งนะครับ
อืม
เพื่อให้ทันงานทอดกฐิน อ่า ลุงหนูกับพ่อก็ได้เดินทางไปที่วัดวัดนี้ครับ
ครับ
ก็ได้ทำงานอะไรเงี้ยร่วมกันครับ
อืม
ระหว่างที่ทำก็มีหลวงพ่อท่านหนึ่งนะครับ เป็นคนรู้จักของลุงหนูนะครับ ก็เดินมาพูดคุยด้วยอะไรด้วยก็คือแบบหลวงพ่อก็แบบสุภาพมากครับ แบบดูแบบหน้าหน้าเริ่มใสมากเลยนะครับ
ครับ
อ่า พ่อผมก็ทำงานไปเรื่อยๆครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ก็พอถึงระหว่างที่จะต้องส่งงานให้กับทางวัดนะครับ ก็ตรงกับช่วงทอดกฐินพอดีนะครับ
อืม
อ่า ช่วงนั้นวัดก็กำลังยุ่งๆอยู่ครับ อ่า พ่อผมกับลุงหนูก็เลยเดินทางไปที่วัดวัดเนี้ยเพื่อที่จะรับเงินนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ยหลวงพ่อที่เป็นเพื่อนกับลุงหนูเนี่ยก็เดินลงมาก็ อ่ะ โยม เดี๋ยวไปส่งอาตมาหน่อยสิ พอดีเจ้าวาดให้อาตมาเนี่ยไปธุระที่ที่หนึ่ง แล้วก็เลยตอนเนี้ยแกยังไม่มีรถ ก็เลยอยากจะวานให้พ่อผมเนี่ยไปส่งหน่อย
ครับ
พ่อผมแล้วก็ลุงหนูแล้วก็หลวงพ่อก็ได้เดินทางไปที่ที่หมายของหลวงพ่อรูปนี้ครับ
ครับ
จากนั้นพอส่งหลวงพ่อเสร็จก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้านเช่าที่พ่อผมได้เช่าไว้ ซึ่งก็อยู่ใกล้กับบ้านลุงหนูฮะ เหตุการณ์ก็ปกติครับผ่านไปสักพักหนึ่ง ตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวลือว่ามีพระหายไปจากวัด พร้อมกับเงินกฐินจำนวนหลักล้านนะครับ
อืมครับ
ตอนนี้เรื่องนี้ข่าวนี้ก็ได้มาถึงหูของพ่อผม พ่อผมก็คิด เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นหลวงพ่อรูปนั้นวะ
อืม
อ่า ตอนนั้นพ่อผมก็คิดได้ได้คิดเนาะ ก็ยังไม่ฟันธงเพราะเดี๋ยวถ้าไม่ใช่มันจะเป็นบาป
อืม ครับ
พ่อผมก็เลยไปหาลุงหนู ปรากฏว่า ลุงหนูไม่อยู่ครับ ก็พ่อผมก็อ๋อสงสัยไป
อืม
ทำงานอีกที่หนึ่ง ก็เลย
อืม
ไม่ได้อะไร พ่อผมก็ได้ ตอนนี้ก็ได้ไป รับเหมาที่หนึ่งที่อื่นแล้ว แต่อยู่ภายในจังหวัดจังหวัดนั้นนะครับ
ครับ
ระยะเวลาก็ผ่านไป พ่อผมก็ไปหาลุงหนู ลุงหนูก็ไม่อยู่ฮะ
อืม
ก็คือหายไป
ครับ
ตอนนี้ พ่อผมก็ เอ๊ะ มันหายไปไหนแล้ว มันเป็นอะไรหรือเปล่า มันป่วยหรือเปล่า ก็เลยพยายาม ติดต่อไปที่ญาติของลุงหนูนะฮะ
อืม
อ่า พยายามติดต่อหลายเบอร์มาก ก็ ไปโทรไปหาเบอร์ อ่า ภรรยาของลุงหนูนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าภรรยาบอกว่า ลุงหนู อาการโคม่า ป่วยไม่ทราบสาเหตุ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล
อืม
พ่อผมก็ เอ๊ะ ปกติ มันก็เป็นคนแข็งแรงนะ
อืม
เหล้าอะไรก็ไม่ค่อย อ่า ไม่ค่อยดื่มนะครับ บุหรี่ก็ไม่ค่อยสูบ แล้วมันป่วยอะไร ก็เลยไปที่โรงพยาบาล นะครับ
อืม
ระหว่าง อ่า ระหว่างที่กำลังเข้าเยี่ยมลุงหนู ลุงหนูแกตอนนี้คือแบบใส่ ใส่ท่อออกซิเจนนะครับ
อืม
อ่า ก็ พูดไม่ค่อยชัด นะครับ
อืม
แต่พ่อผมก็ เอ้ย ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ ลุงหนูแกก็มองหน้าพ่อผมแล้วก็ร้องไห้
อืม อืม
นะครับ แล้ววันต่อมาพ่อผมก็มาเยี่ยมลุงหนูอีก
ครับ
ก็ซื้อของฝากเลยมา ลุงหนูแกเห็นหน้าพ่อผมก็ร้องไห้ แต่เนี้ยเหมือนเหมือนเหมือนแกเริ่มมีแรงขึ้นนะฮะ
เออ อืม
แกก็พยายามพูดว่า ผิดไปแล้ว กูขอโทษ
เออ
กูผิดไปแล้ว กูขอโทษ
อืม
พูดย้ำๆคำนี้ครับ พ่อผม เอ๊ะ ผิดอะไร มึงผิดอะไร ก็เริ่มสงสัยแล้ว
อืม
เอ๊ะ ผิดอะไร ก็เลยพยายาม
ใช่
ฟังที่ลุงหนูพูด ลุงหนูพูดว่า หลวงพ่อ
อืม
กฐิน
อืม
เอาไป แกพูด อ่า
จับใจความไม่ค่อยได้
ใช่ครับ แต่ประมาณนี้ก็ว่า
เออ
หลวงพ่อกฐิน เอาไป
เออ
คนละครึ่ง
อืม
เท่านั้นแหละ ลุงหนูแกร้องไห้นะครับ แต่แกก็ เลือด ทะลักออก ทางปากครับ ตอนนี้พอผมก็เฮ้ยไม่ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วก็เลยเรียกพยาบาลพยาบาลก็ เข้ามาชุลมุนวุ่นวายพ่อผมก็ได้กลับไปนะครับ
อืม
แล้วก็ มีข่าว หลุดออกมา
ครับ
เป็นข่าวอ่าเป็น ผมลืมบอกว่า ลุงหนูเนี่ย แกอยู่กับเพื่อนแกอีกคนนะครับ
อืม
แต่เพื่อนคนนี้ อ่าไม่ได้ทำงานด้วยกันแต่คืออาศัยอยู่บ้านเดียวกัน
ครับ
นะครับพ่อผมก็ ไปเจอ อ่าผมขอเรียกว่า ลุงชิดแล้วกัน
อืม
ลุงชิดก็บอกว่า มึงรู้ไหม ไอ้หนูอ่ะ มาทำอะไร พ่อผมก็บอก ที่ไปเยี่ยมมันมันก็พูดจับใจความไม่ได้วะ ว่าอะไรกฐินกฐินหลวงพ่อเครื่องอะไรนี่แหละ
อืม
ลุงชิดก็แบบหืม กูว่าแล้วเชีย ใช่แน่ๆ และลุงชิดก็ได้เล่าว่า คืนนั้นเนี่ย แกกำลังขี่รถมอไซค์เนี่ยกลับบ้าน แล้วก็เห็น
ครับ
พ่อผมลุงหนูแล้วก็หลวงพ่อ
อืม
ขี่รถผ่านไป นะครับ
อืม
แกก็มองเอ๊ะ ดึกขนาดนี้ พระจะไปไหนวะ แกก็
อืม
ขี่รถ ย้อนไป ก็ไม่ทันแล้วคือ ขี่ตามก็ไม่ทันแล้ว ก็เลยอ่ะกลับมาบ้านดีกว่า
อืม
พอกลับมาบ้านแต่นี้พอผมก็มาส่งลุงลุงหนูลุงหนูแกก็เดินเข้าบ้านแบบ อารมณ์ดีนะครับ
อืม
ลุงชิดแกก็สงสัยเฮ้ย มันเป็นอะไรของมัน หรือว่าตังออกแล้วเหรอก็เลยแบบ อารมณ์ดี ก็เลยถาม
อืม
ลุงหนูไปเฮ้ยเงินมึงออกเหรอทำไมอารมณ์ดีจังอะ
อืม
ลุงหนูแกก็บอก เออ กูรวยแล้ววะ แกก็ ลุงชิดแกก็เฮ้ย อะไรของมันวะ แกก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร แล้วแต่เนี้ย ลุงหนูก็เริ่ม ไม่อยู่บ้านแล้ว เริ่มเข้าออกบ้านดึกดื่นนะครับ รับทำตัวลับๆล่อๆแกก็ลุงชิดแกก็
อืม
ไม่ได้เอะใจอะไร
อืม
เพราะแกก็ไม่ได้ทำงานด้วยกันนะเนาะก็ เวลากลับมาก็ไม่ค่อยตรงกัน อ่า
ครับ
ตอนเนี้ย ลุงชิดอะ แกก็ไม่ได้ยินข่าวลือเรื่อง เงินกฐินที่วัด หายไป
อืม
พร้อมกับพระในวัดหายไปด้วย
อืม
ใช่ครับ เพราะตอนเนี้ยพ่อผมกับลุงชิดเนี่ยได้เอาเรื่องราวมาปะติดปะต่อกัน
อืม
ระหว่างเรื่องไทม์ไลน์เวลาอะไรเงี้ย มันดันไปตรงกับเงินกฐินหายไปครับ
อืม
ใช่ อันนี้ก็เลย ไม่ใช่แล้ว ต้องมีอะไรแน่ๆเลย
อืมใช่
ใช่ครับ
มันจะกลายเป็นว่ามันจะกลายเป็นว่าถ้าคนอื่นมองมันจะกลายเป็นว่าพ่อคุณเพชรมีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
ก็เลย ไปหาลุงหนูที่โรงพยาบาลอีกครั้ง ตอนนี้เหมือนอาการลุงหนูก็คือแบบ
อืม
พูดเริ่มเริ่มเริ่มพูดได้แล้ว หลังจากที่โคม่ามาหลายวัน แกก็
อืม
พูดทางน้ำตาว่าขอโทษนะ ที่ทำให้มึงซวยไปด้วย
อืม
พ่อผมก็บอกเงินกฐินเหรอ ลุงหนูก็บอกใช่ เงินกฐิน
อืม
กูเอาไปเองแหละ
อืม
พ่อก็ถาม เอ้า มึงเอามาจากไหน ลุงหนูแกก็บอก เอามาจากหลวงพ่อ
อืม
กูแบ่งกันคนละครึ่ง
อืม
พ่อผมก็งง เฮ้ย มึงไปแบ่งกันตอนไหน ตอนที่ไปส่งอ่ะ มึงก็ไปกับกูไม่ใช่เหรอ
อืม
ลุงหนูแกก็บอกว่า ก็แบ่งกันตอนนั้นแหละ มึงเป็นคนขับใช่ไหม คุณนั่งอยู่ข้างหลังกับหลวงพ่อ กูแบ่งกันตอนนั้นแหละ พอผมได้ยินคือแบบ อยู่ๆความซวยก็มาหานะครับ
อืม
ทั้งๆที่ไปส่งเขา เพราะเขาต้องการความช่วยเหลือ ปรากฏว่าดันไปพาคนร้ายหลบหนีเฉยเลยครับ
อืมใช่เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวก่อนนะลุงชิดเป็นคนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยว่าพ่อเรากับเอ่อลุงหนูแล้วก็หลวงพ่อไปด้วยกันสามคนต้องมา
ใช่ครับ คือเขาเห็นเหตุการณ์
อืม
อ่า ตอนนี้พอลุงหนูเริ่มรับสารภาพแล้วตอนนี้ พ่อผมก็แบบเสียความรู้สึกเลยนะเพื่อนคบกัน ก็คือเป็น เป็นเพื่อนร่วมงานกันมาหลายสิบปี ทำไม
อืม
มึงกลับทำตัวอย่างนี้
อืม
ลุงหนูแกก็บอกว่า แกติดหนี้
อืม
หนี้จากพวกพนัน
อืม
สมัยนั้นไม่มีพนันออนไลน์ครับ เป็นพนันแบบบ่อนเลยครับ เพราะจังหวัดจังหวัดเนี้ยมันมีแหล่งอบายมุขเยอะ
อืม อ้ายอืม
ใช่ครับ
อืม
แกก็เลยพอได้เงินจากที่ อ่าเงินกฐินนะครับ ที่ขโมยเข้ามาเนี่ย
อืม
เอามาใช้เสริมแบบให้ตัวเองดูรวย เอาเงินไปแจกปาร์ตี้เที่ยวผู้หญิง เล่นการพนันก็คือ
อืม
เงินที่ขโมยมาคือหายสาบสูญ
อืม
ใช่ครับ ส่วน หลวงพ่อคือ แกไปส่งใช่ไหมพ่อผมไปส่งก็คือ หลังจากนั้นก็คือ ไม่ได้ข่าวแล้วก็ไม่พบไม่มีใครพบเห็นหลวงพ่อรูปนี้เลย ก็คือหายสาบสูญไปเลยครับ
อืม
ก็จากนั้น
อืม
ก็คือ อันนี้ผมเดานะ ผมว่า พระรูปนี้ก็น่าจะหลบหนี ไปทางประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ได้นะครับ
อืม
ผมว่าเพราะเงิน ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ
อืม
ใช่ หลังจากที่
อืม
พ่อผมได้ทำการเยี่ยม ลุงหนูเสร็จก็ได้มา หาลุงชิด
อืม
ก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลุงชิดฟังลุงชิดก็ แม่ง
อืม
ไม่นึกเลยนะไอ้หนูมันจะทำตัว เลวขนาดเนี้ย
อืม
แล้วก็บอกพ่อผมเนี่ยมึงรู้ไหม ชาวบ้านเนี่ย ผูกคอตายไปหลายคนแล้วรู้ไหม
อืม
พ่อผมก็ตกใจเฮ้ย เงินกฐินหาย แล้วทำไมต้องผูกคอตายด้วย ลุงชิดแกก็เล่าว่า ชาวบ้านเนี่ย พอรู้ว่าวัด กำลังจะมีกฐิน
อืม
ก็เลย ร่วมร่วมลงขันกัน บางคนก็ อ่ากะจะแบบ เอากำไร จากเงินกฐินทั้งวัดนิดหน่อยก็คือ ตัวเองก็ไปกู้กู้มาลงทุน ในงานกฐิน นะครับ และปรากฏว่าทางวัด ไม่มีจ่ายให้เพราะเนื่องจาก เงินกฐินหาย
อืม
ชาวบ้านแกก็ ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะครับก็ สมัยนั้นมันจะไม่มีเรื่องโซเชียลหรือแบบหน่วยงานที่มาคอยให้ความช่วยเหลือทางนี้ครับ
อืมอืมอืมเข้าใจ
ชาวบ้านก็หาทางออกไม่ได้ เพราะตัวเองก็ติดหนี้สินที่กู้มา ลงที่งานกฐิน
อืม
และเงินกฐินก็ดันหายไป ก็เลยเครียดเลยผูกคอตายนะครับ
อืม
หลังจากนั้นไม่นานพอที่พ่อหลังจากที่พ่อผมไปเยี่ยมลุงหนูเนี่ย ไม่กี่วัน
ครับ
ลุงหนูก็ เลือดทะลักออกปาก ออกตาออกหูจมูกออกทุกส่วนนะครับ
อืม
เสียชีวิตคาโรงพยาบาลนะครับ
อืม อืม
หลังจากที่พ่อผมกลับจาก จังหวัดนี้ มาอยู่ที่
อืม
อยู่ที่บ้าน บ้านหลังเดิมจาก อ่า เรื่องของเด็กข้างบ้านเลยนะครับ หลังเดียวกันเลยครับ
อืม
ระหว่างที่อยู่บ้านเนี่ย พ่อก็ไม่พูดบอกแม่ผม ไม่บอกผม ไม่บอกใครเลย ถึงเรื่องราวที่เกิดที่จังหวัดนั้น
อืม อืม
ปรากฏว่า ตกดึกคืนหนึ่งนะครับ หลังจากที่กลับมา
อืม
ดูนั่งดูหนังที่นั่งกำลังดูละครกับแม่ผมก็
อืม
อยู่แม่ผมก็มีอาการสั่น สั่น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 
อืม
แล้วก็มีเลือดออกมาทางตา ก็คือตาเป็นสีแดงก่ำเลยครับ
อืม
แล้วก็พูดว่า มึงเอาเงินของกูไป มึงเอาเงินของกูไป อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
พ่อผมได้ยินก็คือแบบ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว กูไม่ได้เอาไปนะ กูไม่เกี่ยวนะ
อืม
แต่ สิ่งที่อยู่ในร่างกายแม่ผมก็พูดว่า มึงเอาเงินของกูไป มึงทำให้กูตาย มึงทำให้กูตาย คือพูดวนวนวนอยู่แค่นี้ครับ จากนั้น
ครับ
พ่อก็ได้ทำการเอา พระมาใส่แม่ผม แม่ผมก็อาการสงบลง นะครับ
อืม
ระหว่างที่มีสิ่งแปลกประหลาดได้เกิดกับตัวแม่ผมเนี่ย แม่ผมก็รู้ตัวนะ และได้ยินด้วยว่าตัวเองพูดอะไรไปอ่ะ ก็เลยถามพ่อไปว่า มึงไปเงินใครมา มึงไปยุ่งอะไรมาเนี่ย พ่อผมก็ อ่า ต้องยอมรับสารภาพแล้วก็ไล่เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นไป แต่แก
อืม
ก็ได้บอกไปว่า วันนั้นน่ะที่หลวงพ่อให้ไปส่งอ่ะ หลวงพ่อให้ค่าน้ำมันรถด้วย
อืม
ซึ่งแกเปิดดู ก็คือเป็นเงิน สองสามพันได้นะครับ
อืม
ใช่ ก็คือตอนนั้น
มันนิ่มไงมันก็อาจจะเป็น
เหมือน เหมือน
เขาเรียก
เหมือนเป็นร่วมใช่ครับ
รับเงิน ของเออ ใช่ ไม่งั้นไม่งั้นมันจะไม่มันจะไม่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นไง โอ้ ใช่ถึงว่าแม้เป็นกระทั่งเงินที่เติมน้ำมันมันก็ เป็นเงินของกองกฐินด้วยอ่ะผมมองว่าอย่างนั้นนะ เออ
ใช่ครับ ก็คือพอรู้ พอแม่ผมรู้ก็ได้บอกว่า กูว่าแล้วเชียว มึงมาเนี่ย อ่า แม่ผมก็บอกพ่อว่า มึงกลับมาเนี่ย กูรู้สึกอึดอัดมากเลยก็คือ แม่ผมอย่างที่ผมเคยเล่าไปหลายๆ อี พี ว่าแกมีเซนส์นะครับ
อืม อืม
ใช่ครับ แต่แกจะไม่ค่อยพูด ถ้าแบบไม่เห็นจังจะอย่างเงี้ย แกจะไม่ค่อยพูด
อืม
นะครับ แล้วพ่อผมก็ได้แบบ ไปทำบุญ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับ สิ่ง ที่ตามมา จาก กรรมพอผมเรียกว่ากรรมเลยแล้วกันครับที่เราไปร่วม
อืม
โดยที่เราไม่รู้ แล้วเรามารู้ทีหลังว่าสิ่งที่เราได้ทำไปด้วยเนี่ย มันดันเป็นสิ่งที่ผิด โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ
เออ
เรื่องราวก็มีประมาณนี้ครับ
อืม อึดอัดนะ ฟัง ฟังคลิปนี้แล้วมันค่อนข้างที่อึดอัด จริงๆคือจะอธิบายไงอ่ะมันเป็นเรื่องที่มัน มัน มันอธิบายยากเนาะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเรื่องราวนี้ถ้ามองถ้ามองตีมองในแง่หนึ่งอ่ะคือพ่อขุนเพชรก็ไม่รับรู้เกี่ยวกับเรื่องที่วันนั้นที่ไปรับทั้งตัวหลวงพ่อเองแล้วก็ลุงหนูเอง ที่ขึ้นรถมาด้วยกันน่ะ คือเขาไม่มีส่วนรับรู้แหละแต่คราวนี้ถ้าในมองมองในแง่หนึ่งมุมหนึ่งของคนอื่นนะ แม้กระทั่งลุงชิดเองตอนแรกถ้าเขาไม่รู้ถึง ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับลุงหนูกับหลวงพ่อที่ยักยอกเงินของการทำบุญกฐินออกไปอ่ะ คือเขาก็จะกลายมามองว่า คุณพ่อของเพชรมีส่วนร่วม อืมถ้าเขาไม่รับรู้เรื่องราวที่ลุงหนูอธิบายให้มา มันเป็นเรื่องที่แบบโอ้โห มันเรื่องราวเหล่านี้มันตีความหมายได้ยาก ผมมองนะคืออีกอย่างนึง แม้กระทั่งคนที่จัดงานผมมองได้เลยว่าคนที่ เอ่อต้องมาผูกคอตายอ่ะผมคิดว่าก็คงจะต้องสำรองจ่ายเกี่ยวกับเรื่องการจัดงานใน กองกฐินรวมถึง ข้าวปลาอาหารต่างๆที่จะต้องจัดงานในวันที่มีเลี้ยงคนมาทอดกฐินกัน ในวันนั้น ก็เพื่อหวังที่จะ มีส่วนทอนจากวัด ให้กับผู้ร่วมจัดงาน มันก็เลยมองว่า มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วัดอ่ะมันไม่มีคำว่า บิดผิวหรอกคือถ้าหลวงพ่อหรือ เอ่อแม้กระทั่งเขาเรียกอะไรนะเอ่อเจ้าอาวาสจัดงานเสร็จแล้วก็ต้องมีการให้กับทางในส่วนของผู้ร่วมงานได้รับ เงินในค่าจ้างส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้นะหลายๆวัดนะครับ ก็งานกฐินถือว่าเป็นงานใหญ่ปีหนึ่งสำหรับวัดแต่ละวัดซึ่งย้อนกลับไปสิบปีที่แล้วผมก็คิดว่ามันก็คงเป็น เรื่องราวที่ใหญ่โตอยู่แล้วนะครับก็ เอานะคือคนที่ทำอะไรก็ได้รับผลกรรมของเขาไปแล้วเนาะ คือเราก็ไม่ต้อง ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์ ให้กับหลายๆคนและมนุษย์ทุกคนให้ เขาเรียกอะไรใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท อย่างลุงหนู อยู่กับพ่อคุณเพชรมาเป็นสิบปีเนาะคือด้วยความว่าอบายมุข ทำให้ตัวเองต้อง เป็นหนี้เป็นสินแล้วก็คิดอะไรแบบสั้นๆไป นะครับก็ ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์อีกเรื่องนึงเกี่ยวเรื่องแม่คุณเพชร ตั้งแต่คลิปที่แล้วและ เกี่ยวเรื่องเด็กข้างบ้านเนี่ย
ครับ
ที่มาเข้าฝัน สำหรับแม่คุณเพชรเนาะคือแม่คุณเพชรมีเซนส์ค่อนข้างที่เยอะผมมองหลายๆคลิปว่าเออเวลามีปัญหา อะไรก็ตามแม่คุณเพชรจะเข้าใจและรู้และสามารถอธิบายสื่อสารกับ วิญญาณได้ โอ้อันนี้เป็นเรื่องที่แปลก อืมครับ
ครับผม
โอ้เรื่องนี้ มันมันดีอ่ะมันคือมันถ่ายทอดให้กับท่านผู้ฟังทุกคนได้ รู้จัก ในแง่หนึ่ง ของ พระพุทธศาสนาเนาะคือ เราไม่ได้ หวัง มองเหรียญในแง่ด้านเดียวเนาะมันมี พระก็มีดีและไม่ดี เหมือนกันเนาะก็ผมคิดว่า หลวงพ่อรูปนั้นคง คงได้รับ กรรมที่ได้กระทำกับ สิ่งเหล่านี้ไปแล้ว คิดว่านะ เออ โอเค ขอบคุณนะครับคุณเพชรที่มาถ่ายทอดประสบการณ์หลอนๆให้กับทุกคนได้รับฟังในค่ำคืนนี้นะครับก็ ฝากช่องทางการติดต่อในส่วนของ Facebook Fanpage กด โว๊ย ด้วยนะครับก็ ฝากมีเรื่องราวดีๆหรือเรื่องราวน่ากลัวน่ากลัวส่งเข้ามาใน Facebook Fanpage นะครับก็เดี๋ยวคุณเพชรจะติดต่อ แล้วก็ดูเรื่องราวหลอนๆที่ส่งเข้ามาได้ใน ใน Facebook Fanpage รวมถึงฝากคอมเมนต์ใต้คลิปในส่วนแต่ละคลิปด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้เราขออยากได้คอมเมนต์มากว่าอยาก ให้ รายการเป็นทิศทางแนวไหนหรือว่าเสียงไม่ดีหรือว่าอะไรไม่ดีจะได้สามารถนำไปปรับปรุง ให้รายการของเราได้พัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับก็ สำหรับค่ำคืนนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ช่องของเราด้วยนะครับก็สำหรับค่ำคืนนี้ต้องขอบคุณคุณเพชรที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ หลอนๆแล้วก็มีแง่คิดให้กับพวกเราได้รับฟังกันด้วยนะครับก็สวัสดีครับคุณเพชร
สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับ